สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมครับวันนี้บ่าวภูไทบ้านแวงมาโต้ลมหนาวดีครับ ยามเสาร์ครับอยู่ที่หนองสูงครับอยู่ที่หนองสูง ลมแห้งๆพี่น้องเลยมื้อนี้เป็นวันพุธนะครับวันที่สิบเก้านะครับ เดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ วันนี้ลมหนาว เมฆหลายครับเมฆครึ้มเลยครับพี่น้อง ลมหนาวมาโต้ลมหนาวอยู่หนองสูงครับพี่น้อง ได้ธุระก็เลยมาเนี่ยพี่น้อง ครับเป็น ก็เลยเลาะ มาเบิ่งน้ำหนองสูงครับ พี่เบก็ต้องไปเที่ยวเช่นเลยครับมาเที่ยวหนองสูงนี่ครับพี่น้อง มาเบิ่ง คืนคืนหนองสูงครับ นี่ป่าน้ำทะเลนี่พี่น้อง ครับ ลมมาแต่กระเทกระทบฟังได้พี่น้อง ลมมาเนี่ย ต้องไปเที่ยวทะเลครับพี่น้อง เบิ่งลมมาเบิ่งกระทบฟัง ฟังกันไต่ดิพี่น้องเลย คืนใหญ่เลยพี่น้อง คืนกระทบฟังโป๊ะปะโป๊ะปะพี่น้อง คืนกระทบฟังเลยพี่น้อง พี่ต้องไปพี่ต้องไปเบิ่งน้ำทะเลเลยพี่น้องเลย ลมแห้งมาหนองสูงเลยพี่น้อง ฟัง ง่ายง่าย คือยาวเลยเนาะ รู้สึกว่าหนาวหนาวเลยพี่น้อง เออตัวลมหนาวบ่าวภูไทบ้านแวงยามเช้า มีได้แดดเลยแล้วเหมือนนี้ พอนอนนอนโฮมพาอยู่พี่น้อง หาใช้คลิปเพื่อพี่น้องเบิ่งซะก่อนครับพี่น้อง ลงสู่กวาง กวาง ยักษ์เธออะไรนะครับ แล้วเห็นแต่น้ำทะเลครับ คลื่นใหญ่ ในน้องสูงคลื่นลมมันก็เป็นคลื่นแล้วพี่น้องเอ้ย คือเจอกดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อพี่น้อง ครับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง